ใครจะเชื่อว่าประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผู้คนจำนวนมากในโลกตะวันตกอาจแทบไม่รู้จักประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งจะกลายเป็นจุดที่ทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาต้องปวดหัวที่สุดไทยคือหมากตัวเล็กบนกระดานใหญ่ของภูมิรัฐศาส,าศาสตร์โลกแต่กลับเป็นหมากที่ทำให้กระดานทั้งแผ่นสั่นสะเทือนความจริงที่หลายคนไม่เคยตระหนักคือประเทศไทยมีจุดยุทธศา,าศ,าาศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งตึงกลางคาบสมุทรอินโดจีนการเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเลรวมไปถึงทรัพยากรที่มหาอำนาจไม่สามารถมองข้ามได้เลยในสายตาของวอชิงตันไทยอาจดูเล็กเกินไปที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเหตุการณ์กลับพิสูจน์ตรงกันข้ามในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไทยไม่เคยตกเป็นอนาธิคมของตะวันตกนี่ไม่ใช่เพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะการวางหมากทางการทุตที่แยบยนรู้จักเลือกเข้าข้างฝ่ายที่ทําให้ประเทศรอดรู้จักต่อรองเพื่อรักษาอธิป,ปไตยและรู้จักเล่นเกมที่ใหญ่เกินกว่าที่มหาอํานาจจะคาดคิดได้นี่คือจุดที่ทําให้ไทยแตกต่างและนี่เองที่ทําให้สหรัฐต้องปวดหัวในหลายครั้งในช่วงสงครามเย็นไทยถูกเลือกเป็นพันธมิตรสําคัญของสหรัฐในภูมิภาค อินโดจีนกำลังลุกเป็นไฟเวียดนามพุ่งขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการต่อสู้ระหว่างโลกคอมมิวนิสต์กับโลกเสรีสหรัฐต้องการฐานทัพต้องการสนามบินต้องการแนวร่วมและไทยก็ยื่นมือให้แต่เบื้องหลังความร่วมมือไทยไม่ได้ยอมตกเป็นเครื่องมือโดยสิ้นเชิงกลับเลือกวางหมากที่ทำให้ประเทศได้ประโยชน์สูงสุดทั้งจากความช่วยเหลือทางทหารเงินทุนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปไทยก็แสดงให้เห็นว่าตนเองไม่ใช่เพียงหมากที่ถูกเดินแต่เป็นผู้เล่นที่รู้จักพลิกเกมสหรัฐอาจต้องการให้ไทยอยู่ในกำมือแต่หลายครั้งไทยเลือกที่จะรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นการเปิดสัมพันธ์กับจีนตั้งแต่ยุค1,970การค้าขายกับรัสเซียรหรือการพัฒนาความร่วมมือกับเพื่อนบ้านอย่างพมา่าลาากัมพูชาสิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยไม่เคยเป็นเพียงลูกน้อง แต่เป็นพันธมิตรที่มีเงื่อนไขและนี่คือสิ่งที่สหรัฐไม่ชอบใจเอาเสียเลยความเจ็บปวดของสหรัฐอยู่ตรงนี้เพราะยิ่งพยายามควบคุมไทยมากเท่าไรไทยก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงอิสระมากเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาวุธจากจีนแทนที่จะพึ่งพาสหรัฐเพียงอย่างเดียวหรือการเปิดทางให้โครงการขนาดใหญ่ของจีนเช่นรถไฟความเร็วสูงและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เข้ามามีบทบาทในภูมิภาคแทนที่จะเป็นโครงการที่มีวอชิงตันเป็นผู้นำสิ่งเหล่านี้คือการท้าทายอย่างแยบย์เมื่อมองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ไทยคือประตูสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเชื่อมโยงไปยังมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกหากสหรัฐไม่สามารถรักษาไทยให้อยู่ฝ่ายเดียวได้เท่ากับว่าสูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งการแข่งขันกับจีนและรัเสเซียจะกลายเป็นงานที่ยากยิ่งกว่าเดิม เพราะไทยสามารถหันไปจับมือกับมหาอำนาจฝ่ายใดก็ได้และเพียงแค่ขยับเพียงนิดเดียวกระดานทั้งแผ่นก็เปลี่ยนสมดุลทันทีสิ่งที่ทำให้ไทยกลายเป็นหมากเล็กที่ทำให้สหรัฐเจ็บปวดที่สุดก็คือความยืดหยุ่นความสามารถในการเอาตัวรอดและการใช้ภูมิศาสตร์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ไทยไม่ได้มีขนาดใหญ่ไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์แต่กลับมีสิ่งที่มหาอำนาจต้องการอย่างยิ่งคือ ตำแหน่งและอิสระในการตัดสินใจหากมองในปัจจุบันไทยยังคงดำเนินเกมที่คล้ายเดิมคือไม่ยอมให้ใครผูกขาดความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือจีนไทยยังคงซื้อขายอาวุธจากหลายประเทศพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับหลายฝ่ายและไม่ยอมให้ใครระมากำหนดอนาคตแทนตนเองนี่คือบทเรียนที่โลกกำลังประกัก ว่าประเทศเล็กๆที่มีวิสัยทัศน์สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับมหาอำนาจได้มากกว่าที่คิดสหรัฐจึงปวดหัวอยู่เสมอเพราะไม่ว่าจะพยายามดึงไทยกลับเข้าสู่ค่ายของตนมากเพียงใดไทยก็ยังคงเลือกเล่นเกมสองหน้าอย่างชาญฉลาดและนั่นทำให้ทุกครั้งที่มีการประชุมสำคัญทุกครั้งที่เกิดวิกฤตในภูมิภาคชื่อของประเทศไทยก็ถูกหยิบยกขึ้นมาในฐานะตัวแปรที่ไม่อาจละเลยได้เลย ประวัติศาสตร์ยังบอกเราว่าประเทศไทยไม่เคยยอมเป็นเบี้ยล่างให้ใครแม้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไทยก็ยังหาทางรักษาเอกราชไว้ได้แม้ต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลไทยรู้จักประนีประนอมรู้จักยืดหยุ่นและรู้จักใช้จังหวะทางการทูตอย่างแยบยลสิ่งเหล่านี้ถูกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันและยังคงทำให้มหาอำนาจต,ต้องเฝ้ามองอย่างระมัดระวังในอีกมิติหนึ่ง การเติบโตของเศรษฐกิจไทยในภูมิภาคก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สหรัฐไม่อาจมองข้ามไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตการส่งออกและการลงทุนที่สำคัญหากสหรัฐเสียอิทธิพลในไทยไปก็เท่ากับสูญเสียฐานทางเศรษฐกิจที่มั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสิ่งนี้คือความเจ็บปวดที่ไม่ต่างจากการเสียพันธมิตรเชิงทหารเลยแม้แต่น้อยทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าไทยคือหมากตัวเล็กที่มีความหมายมหาศาล มันอาจไม่ได้เดินก้าวใหญ่เหมือนมหาอำนาจแต่มันคือหมากที่เมื่อขยับเพียงเล็กน้อยก็ทําให้เกมทั้งกระดานสันคลอนสหรัฐจึงไม่อาจนิ่งนอนใจและนี่คือสาเหตุที่ไทยกลายเป็นประเทศเล็กๆที่ทําให้มหาอำนาจเจ็บปวดที่สุดขีดขีดขีด,ขด,ขดผมเขียนมาได้ประมาณ1,200ตัวอักษรนับรวมช่องว่างถ้าคุณอยากให้ผมต่อยอดเช่นเพิ่มรายละเอียดเชิงลึกเรื่องเหตุก,การณ์ประวัติศาสตร์เฉพาะสงครามเย็นเวียดนาม สงครามโลกครั้งที่สองหรือการเมืองร่วมสมัยไทยสหรัฐจีนผมสามารถขยายให้เนื้อหาลึกขึ้นได้อีกครับ